โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาต่อจากเมื่อวานกันครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเรานำเกราะของดาวเคราะห์วงในนะครับไปติดเข้าตัว Core Gundam One และให้กลายเป็น Extra Core Gundam One นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูในส่วนของเจ้า Core Gundam 2 กันบ้างครับโดย Core Gundam 2 เนี่ยครับผมจะนำมาติดเข้ากับเกราะของดาวเคราะห์วงนอกนะเพราะตามแนวเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเกราะของ Gen 2นะครับที่ฮิโรโตะเนี่ยต่อมาทีหลังจะเห็นได้ว่าส่วนต่างก็คือจะเป็นส่วนของรูปแบบยานแล้วก็ส่วนขานะครับที่ต่างกันจะยกเว้นเจ้า Jupitive ตัวเดียวนะครับที่ ตามหลักแล้วเนี่ยมันเป็นดาวเคราะห์วงนอกแต่ว่าชุดเกราะเนี่ยยังเรียงเหมือนของดาวเคราะห์วงในอยู่นะครับแต่ยังไงครับผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะติดต่อกันได้แบบค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับเนื่องจากเกราะหลายๆส่วนเนี่ยมันเข้ากันนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมโอเคก่อนอื่นครับในส่วนของหลายๆส่วนจริงๆตัวนี้ผมคิดมาเรียบร้อยแล้วว่าจะเป็นยังไงนะอย่างแรกเลยส่วนของ booster ครับอันนี้เนี่ยมีจุดที่ผมเล็งไว้เรียบร้อยแล้วก็คือ นี่ครับ เราจะใช้แพ็คนะครับของ ตัว Neptune Egg ในการทำนะครับซึ่งแพ็คตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าผมจะใช้ชิ้นส่วนทั้งหมดเลยนะครับก็คือจะไม่ได้เอาแขนมาด้วยนะแต่ว่าเราจะนำชิ้นส่วนที่เป็นสำหรับการติดแผงหลังเนี่ยครับทั้งหมดมารวมไว้ที่ตัวนี้เลย นะครับ แบบนี้ก็คือดึงมือออกมาชึบ แบบนี้นะครับแต่ชิ้นส่วน แบบนึงนะครับมันหลุดง่ายมากเลย โอเค นี่นะครับทั้งหมด4ชิ้นนะครับซึ่ง4ชิ้นนี้ทางผมก็จะนำมาต่อไม่ใช่4 3ก่อนเอามาต่อกันให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะครับส่วนของ backpack นะ ก็กบดึง เข้ามาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ออก ใส่เข้าไปชุบ ชุบให้วงแหวนมันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ผมคิดว่าอันนี้เนี่ย จริงๆมันน่าจะสามารถทำได้เนอะเพราะงั้นก็เลยออกมาเป็น แบบนี้นะครับก็คือวงแหวนเนี่ยเรียบร้อยแล้วตัวนี้ครับจะเป็นส่วนของ booster ที่เราใช้กับร่างนี้นะครับโอเควางไว้เลยทีนี้ถัดไปครับที่ผมคิดไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นส่วนไหล่นะครับส่วนไหล่เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าในหัวผมมีอันเดียวเลยก็คือ ส่วนไหล่ของ saturnix gundam ครับที่มีสว่านนะครับเดี๋ยวแกะไม่ออกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าส่วนไหล่ของตัวอื่นเนี่ยครับจะไม่มีอาวุธเลยแต่ถ้าเกิดเป็นส่วนไหล่ของ Saturnix ครับมันจะมีอาวุธติดอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสว่าน Mechanic Driver เนี่ยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เข้าที่สุดกับการติดตั้งอาวุธให้กับตัวนี้นะครับ แบบนี้ เราได้มา3ส่วนแล้วทีนี้ส่วนอื่นครับที่ผมคิดเนี่ยส่วนขาครับผมคิดว่าส่วนขาเนี่ยไอ้ร่างเนี่ยคงไม่เหมาะการลุยบนพื้นโลกเท่าไหร่เนอะเพราะว่าแพ็คหลังเนี่ยเป็นแพ็คสับตะลุยอวกาศนะครับเพราะงั้นผมคิดว่าขาที่เหมาะกับการลุยอวกาศที่สุดครับก็คือขาของ นี่เลยครับ Jupitive นะครับผมสองอันนี้นะครับติดเข้าไปแบบนี้แล้วก็อีกจุดนึงผมเห็นครับก็คือถ้าเกิดแพ็ค Jupitive เนี่ยครับ เรานำมาติดที่ไหล่ได้ใช่ไหมสมมุติผมนำเจ้า Mechanic Diver เนี่ยไปติดข้างหลังชึบ แบบนี้นะครับฟึบ มันก็ได้ใช่ไหมแล้วก็ติดของอันนี้เข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็น backpack ไหล่ที่ผมคิดนะครับหรือไม่ก็เราทำสลับกันนะครับเพราะว่านี้เนี่ยเป็น funnel เนอะสามารถติดตรงนี้ได้ไหม มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะงั้นเดี๋ยวเราเอาวางไว้ก่อนแบบนี้แล้วกันนะครับ คิดซะว่าดึงมาก่อน1อันแล้วกัน โอเคแขนข้างหนึ่ง ชึบนะครับแล้วก็ในส่วนของ มือนะครับนี่จะเป็นส่วนที่เราใช้ นะครับ จูปิไทส่วน booster จูปิไทเนี่ยไม่น่าใช้เนอะเนื่องจาก booster จูปิไทเนี่ยมันน่าจะอ่อนแอกว่า booster ตัวนี้นะครับผมโอเคตอนนี้ part มีเท่านี้นะครับเราได้แขนมาข้างหนึ่งแล้วได้ขามา2ข้างแล้วได้ booster แล้วแล้วก็ได้ไหล่แล้วนะครับ โอเคฟึบฟึบเก็บไปก่อนชึบโอเคทีนี้ถัดไปส่วน body นะครับส่วน body ผมยังคิดไม่ออกเพราะขอข้ามไปก่อนเอาเป็นอาวุธก่อนดีกว่าครับอาวุธเนี่ยหลักๆผมเห็นแล้วชิ้นหนึ่งก็คือ นี่นะครับ U7 Rifle ต้องเป็นอันนี้แน่นอนนะครับอาวุธประจำตัวของฮิโรโตะนะครับเพราะฮิโรโตะเนี่ยเป็นสาย sniper เนอะซึ่งถ้าเกิดใช้อันนี้ครับแขนข้างหนึ่งก็จะต้องเป็นของเจ้า Uraven อันนี้นะครับไปโดยปริยายเนื่องจากจะต้องติดแพ็คเนอะเพราะงั้นผมเลยมองว่าแขนข้างหนึ่งเป็นจูปิไทฟ์แขนข้างหนึ่งเป็น Uraven แบบนี้เนี่ยน่าจะโอเคที่สุดเท่าที่ผมคิดได้นะครับเพราะว่าแขนอื่นนี่เป็นแขนโล่งๆนะครับผมโอเคทีนี้ถัดไป ส่วนถัดไปเนี่ยจะเริ่มยากแล้วคือส่วนของ body แล้วก็ส่วนเขาใช่ไหมครับในส่วนนี้จริงๆตอนแรกผมกะว่าจะใช้ Uraven นะครับก็เลยคิดไปไปคิดมางั้นเราเอา Uraven แค่ไม่ใช่เอาเป็นเนปจูนเอกส่วนล่างดีกว่าส่วนไม่ใช่สิผมพูดสลับกันคือเนปจูนเอกเนี่ยครับเราใช้เป็นในส่วนของแพ็คเนะเพราะงั้นผมมองว่า ตรงนี้ดึงออกมาก่อนเราจะใช้ body ครับ body เนี่ยของเนปจูนเอก ครับค่อยๆแงะออกมา ผมก็เพิ่งตัดเล็บมาด้วยแงะอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้ซะด้วยสิโอเค แงะเรียบร้อยนะครับ body เนี่ยเป็นของเนปจูนเอกนะครับแบบนี้ส่วนขาเนี่ยครับเราจะใช้ของไม่ใช่ส่วนขาส่วนเอวเนี่ยครับผมคิดว่าเราจะใช้ของเจ้า Uraven ตัวนี้ นะครับ ก็ดึงออกมาเลยชึบ ชุบ ชุบ แบบนี้นะครับโอเคส่วนเขาผมคิดว่าตอนแรกเนี่ยใช้เป็นของเนป โอเคงั้นไหนๆตัวกับ body เนี่ยเราเป็นของ Neptune Egg ละเพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้ของ Neptune Egg ไปเลยดีกว่านะครับเต็มๆโอเคฟึบแล้วก็เดี๋ยวแยกส่วนออกก่อน โอเคเรียบร้อย โอเค เท่านี้ชิ้นส่วนสำหรับการประกอบร่างก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยทุกส่วนแล้วนะครับเพราะงั้นประกอบร่างกันเลยดีกว่าครับขอ change limited ไม่ใช่มันอะไรวะอ๋อ extra limited change go ใช่เนอะต้องเป็นคำนี้นะครับ extra limited change โอเคตอนนี้ก็ตัว Core Gundam 2 นะครับแยกส่วนให้เรียบร้อยชึบ แบบนี้อ๋อผมลืมไปส่วนหนึ่งผมต้องใช้ สนับมือ เกราะมืออันนี้ด้วยนะครับแต่จริงๆนะครับไอชุดเกราะ ของเกราะวงนอกเนี่ยคือ มัน ตัวที่ติดแขนครับติดไม่ค่อยแน่นนะครับผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะมีปัญหามาค่อนข้างบ่อยนะครับโอเคเรียบร้อยใส่ขาก่อนขาจะเป็นของเจ้า Jupitive นะครับใส่ชึบเข้าไป ชึบ ไปโอเค เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อไปหมุนเอวขึ้นเอวเนี่ยอย่างที่บอกไปครับใช้ของ Uraven เนอะ ซึ่งเอวเนี่ยครับจะต่างกันแค่ส่วนของสีอย่างเดียวเลยยกเว้น Jupitive ที่มีรูปร่างต่างไปเนอะแต่แน่นอนครับว่า Jupitive เนี่ยเกาะเอวอย่างที่เคยติดกันไปนะครับมันลำบากมาก นะครับที่จะให้คงอยู่ก็เลยเปลี่ยนเป็น Uraven แทนโอเค เรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นสีน้ำเงินตัดกับสีขาวนะครับ โอเค รู้สึกไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ โอเคเรียบร้อยทีนี้ถัดไป ส่วนบนนะครับค่อยๆ ปิดดาบแล้วก็ดึงตรงนี้ออก ครับ โอเคดึงแขนออกเลยแล้วกัน นะครับแล้วก็ชึบ ใส่ตรงนี้เข้าไปค่อยๆง้างตรงนี้ออกนิดนึง แล้วก็ เกราะตรงนี้ ยังใส่ไม่ได้นะครับเนื่องจากตรงนี้ยังดึงออกมาไม่สุดขอดึงแป๊บนึง โอเคน่าจะได้ละ ครับใส่เข้าไปชึบ โอเคเรียบร้อย อีกข้างหนึ่งนะครับผมหวังว่าคอกันดั้มสีทองที่กำลังจะออกเนี่ยจะไม่ติดปัญหาแบบนี้นะครับรวมถึงคอ 2G3 แล้วก็ทีทันที่เดือน 12 เนี่ยที่มันจะออกเนี่ยผมหวังว่ามันจะไม่ติดปัญหาแบบนี้นะเพราะว่าตัวคอ2เนี่ยเป็นหนึ่งในอะไรที่ผมรู้สึกว่า มีปัญหาเยอะมากเลยในการต่อครับคือมันไม่ใช่แค่แบบมันไม่ใช่แค่ต่อ คือมันต่อไม่ยากแต่ว่าพอต่อแล้วครับคือการประกอบลูกเล่นอะไรเงี้ยมันลำบากมากเลยอะอย่าง body ครับก็แบบหลุดค่อนข้างบ่อยนะนี่ผมซ่อมแล้วซ่อมอีกมันก็ยังไม่หายนะครับนี่คือซ่อมแบบซ่อมเต็มที่แล้ว นะครับโอเค body เรียบร้อยแล้วนะครับถัดไปส่วนแขนนะครับฝั่งหนึ่ง Jupitive แน่นอนอันนี้เป็นแบบในเรื่อง เนอะไม่ใช่สิในเรื่องไม่ได้ใช้แขน Jupitive แต่ใช้ไหล่ Jupitive นะครับโอเคแล้วก็มือ ชุบ ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของ นี่นะครับ uraven gundam ชึบ ผม เพิ่งสังเกตว่า Uraven เราใช้ส่วนน้อยมากเลยนะครับแต่ไม่เป็นไร Uraven ได้อาวุธไปแล้วนะแล้วก็ใส่ปืนก่อนดีกว่าเพราะว่าไหลเนี่ยค่อนข้างที่จะยังไงดีล่ะชิ้นส่วนค่อนข้างใหญ่ครับเพราะงั้นผมมองว่าใส่ปืนก่อนดีกว่าค่อยๆใส่ไหลทับน่าจะสะดวกกว่าเนอะ ในการทำแค่ใส่เข้าไป ก็กดชุบ ชุบแบบนี้โอเค เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนไหลชึบ ชึบกด นี่ปัญหามาละ คอกันดั้ม 2 สีทองนะครับขอร้องบันไดทำชิ้นส่วนให้แน่นๆหน่อยนะครับติด backpack เข้าไปชึบและสุดท้ายก็เป็นส่วนของ เข่านะครับ โอเคครับ เท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับกับ Extra Limited Change นะครับ เวอร์ชั่นของเกราะดาวเคราะห์วงนอกที่ติดเข้ากับ Core Gundam 2 นะครับผม ซึ่งพอผมต่อแบบนี้แล้วรู้สึกอย่างแรกนะครับ มันดูเป็นหุ่นรบเซนไตอ่ะ สีขาวแปลงเป็นขา สีน้ำเงินแปลงเป็นเอว สีเขียวแปลงเป็น body สีส้มแปลงเป็นไหล่ แล้วก็ประกอบร่างกันเป็นหุ่นยักษ์นะครับ ซึ่ง เนี่ยมันคือหุ่นเซนไตชัดๆเลย ซึ่งร่างนี้ถามว่าทำอะไรได้นะครับ อย่างแรกร่างนี้เนี่ยท่องอวกาศได้แน่นอนเลย เพราะว่า booster ที่เป็นส่วนขาของ Jupitive ครับ มันเป็น booster ที่ความเร็วสูงมากๆ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยแน่นอนว่าติดแผง Votum Luminous นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นของเนปจูนเอก็เลยสามารถบินในอวกาศได้นะครับ แล้วก็แขนอาวุธก็จะมี sniper rifle 1อันนะครับ แล้วก็ beam rifle ที่สามารถใช้เป็น funnel ได้ด้วย1อัน แล้วก็แน่นอนครับอาวุธระยะประชิดก็จะเป็น Mechanics Device นะครับของเจ้า Saturnix ซึ่งเป็นอาวุธที่ผมชอบมากที่สุดแล้วนะครับผม โอเคครับ ติดปัญหาแค่ Core Gundam 2 ของผมมันสภาพเลวร้ายมากๆนะครับ ชิ้นส่วนหลุดเละเทะไปหมดแล้วนะครับ แต่ยังไงครับ คิดว่าถ้าเกิดได้ตัวใหม่มา น่าจะสภาพไม่เป็นแบบนี้นะครับผมโอเคครับ ผมได้เนี่ยครับก็คือ Extra Limited Change นะครับ อีกเวอร์ชันหนึ่งที่เกิดจากการรวมร่างของเกราะอีก 4 เกราะนะครับ ให้กลายเป็นตัวนี้เนอะซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดก็คือสำหรับวิดีโอในวันนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาเพิ่มได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย